สวัสดีทุกท่านครับ เรามาคุยกันต่อนะครับเอ่อเมื่อเมื่อในคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมพูดว่าถ้าเกิดเราคำนวณมาแล้วทางนักดาราศาสตร์หรือนักโหราศาสตร์เนี่ยเราจะคำนวณได้นะครับ ว่าตำแหน่งดวงดาวเมื่อโคจรเข้าสู่เรือนชะตาที่แปดและจุดต่ำสุดของเรือนชะตาที่แปดเนี่ยมันจะลงมาจนถึงวันไหนนะครับ แล้วก็เมื่อถึงตรงนั้นเนี่ยมันหักหัวเตรียมเข้าสู่เรือนชะตาที่เก้ามันก็จะดีดตัวขึ้นนะครับเป็น sideway up ขึ้น sideway up ขึ้น sideway up ขึ้น พอถึงตรงนั้นดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่เรือนชะตาที่เก้าใช่ไหมครับ sideway up sideway up sideway up วิธีการเล่นเราก็เล่นขึ้นใช่ไหมครับ เมื่อมันลงอ่ะเราก็ buy buy นะครับ หรือว่าซื้อขึ้นนะครับอ่ะลงซื้อขึ้น ลงซื้อขึ้น ลงซื้อขึ้น ลงซื้อขึ้นใช่ไหมครับ ก็ได้กำไรใช่ไหมครับ นักลงทุนส่วนใหญ่ที่ผมสอนมาในวงการนะครับ ก่อนจะมาเรียนกับผมเนี่ยส่วนใหญ่ไม่รู้เลย ไม่รู้อะไรเลยนะครับผมก็ได้ติดติดตามงานวิเคราะห์ของนักเขียนดังอ่านักวิเคราะห์ดังอ่านักวิเคราะห์อาวุโส หรือว่าบทวิเคราะห์ตามโบรกเกอร์อะไรต่างๆนะครับ แต่ผมเองมีชื่อเสียงอยู่ในวงการนี้เนี่ยที่เข้าสู่วงการในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยก็เพราะว่ามีชื่อเสียงทางด้านงานวิจัยงานค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ยูเรเนียน หรือโหราศาสตร์ดวงดาว หรือดาราศาสตร์เศรษฐกิจโลกนะครับ ในการที่จะนำดวงของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยเอามาดูแล้วก็ พล็อตตำแหน่งดวงดาวมาล่วงรู้ว่าดาวจะส่งผลให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือเซ็ตเนี่ยเออมันจะดีไม่ดีจากวันไหนถึงวันไหน พอมีชื่อเสียงเสร็จ ให้ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์คมชัดลึกไปสองฉบับนะครับ ให้สัมภาษณ์หนังสือพิมพ์กรุงเทพธุรกิจไปอีกสองฉบับ ก็ได้รับการทาบทามให้เข้าไปร่วมงานเป็นคอลัมนิสต์ใน The Nation นะครับใน The Nation แล้วก็หนังสือพิมพ์ข่าวหุ้นธุรกิจ หนังสือพิมพ์ทันหุ้นรายวันนะครับ ก็ทำงานกับหนังสือพิมพ์มา แปด ปีนะครับ ก็เลยเปิดสอนในช่วงนั้น เปิดสอนเพราะว่าเราเป็นคอลัมนิสต์เราก็เปิดสอน เปิดสอน เปิดสอน เปิดสอนนะครับ ก็เลยติดงานสอนมาจนถึงปัจจุบันนะครับ ปัจจุบัน จากภาพนะครับท่านสังเกตนะครับ ภาพนี้แหละครับคือดาวพฤหัสบดีเห็นไหมครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับเนี่ยครับ จากภาพนี้บอกว่ามีผลงานใน สิบสาม ปี ก็เพราะว่าตอนนั้นผมเอาภาพนี้ไปโพสต์ในปี สองพันสิบเจ็ด ในเพจของตลาดหุ้น ก็คือเป็นเพจของ Facebook ผมเองนะครับ แล้วก็เปิดงานสอนสามระดับ ห้าหมื่น บาท วี ไอ พี หนึ่งแสน Platinum หนึ่งล้าน Platinum เป็นงานสอนระดับองค์กรครับผม สอนคนจำนวนมากภายในองค์กรเลยนะครับ นะครับ ก็ประมาณนี้ นี่ครับ เห็นไหมครับ ดาวพฤหัสบดีเข้าสู่เรือนชะตาที่เก้า เมื่อท่านมาสมัครเรียนกับผมเนี่ย ก็สามารถสมัครได้นะครับ ทั้งเรียนออนไลน์ หรือจะนัดสอนที่ทางทางย่านสยามสแควร์นะครับ ก็มีลูกศิษย์ลูกหาก็ไปเรียนกันที่แถวสยามพารากอน เป็นสยามอินโนเวชันหรือ ทางเซ็นเตอร์พอยต์หรืออะไรต่างๆในย่านนั้นก็มีจามจุรีสแควร์หรือมีอะไรต่างๆก็มีสอนกันอยู่หลายท่านนะครับถ้าเป็นฝั่งธนเนี่ยก็นัดกันที่ไอคอนสยามไอคอนสยามเนี่ยก็จะมีร้านกาแฟพอคาเฟ่หรือมีร้านสตาร์บัคตอนนี้มีสตาร์บัคซึ่งเป็น สาขาใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ที่ไอคอนสยามนั่งสบายนะครับเราอาจจะใส่แมสใส่อะไรกันก็ป้องกัน การป้องกันกันนะครับแต่ก็เราก็ดูแลร่างกายกันฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยนะครับเราก็ไปนั่งเรียนกันที่นั่นได้ผมไปที่นั่นก็ปลอดภัยดีนะครับไปที่นั่นก็ปลอดภัยหรือจะเรียนออนไลน์กันก็ได้นะครับวิธีการก็ติดต่อผ่านเบอร์มือถือผมได้นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด หนึ่ง เก้า เก้า สาม หกนะครับ ไลน์สำคัญคิดด้อมนะครับนะครับภาพนี้ก็นำทุกท่านมาชมกันนะครับนะครับงานสอนอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทครับผมระยะระยะเวลาเรียนเนี่ยเราเซตกันไว้ที่ สิบสอง ชั่วโมงก่อนนะครับแต่สามารถที่จะเรียนต่อยอดไปได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนัดกันที่เสาร์อาทิตย์ถ้าเสาร์อาทิตย์เราไปนัดสอนกันที่กรุงเทพนะครับแล้วก็จะเรียนออนไลน์ต่อยอดกันทุกๆวันถามนิดถามหน่อยถามอะไรก็ได้นะครับสมัครเรียนกันแล้วก็เรียนกันยาวๆจันทร์ถึงศุกร์จะมาหาผมที่บ้านที่เมืองกาญก็ได้นะครับที่เมืองกาญก็มีร้านอาหารร้านกาแฟชั้นนำเยอะแยะนะครับมาขับรถมาเที่ยวมานั่งกินกาแฟนั่งเรียนกันก็ได้นะครับ